สวัสดีครับผมบอลจาก patteerait นะครับ เราดูรถญี่ปุ่นกันมาเยอะแล้ว วันนี้มาดู BMW กันบ้าง คันนี้เป็น BMW Series 5 ที่เป็นรุ่น GT รุ่น GT คือด้านท้ายมันจะเปิดฝาทั้งหลังออกมาเหมือน SUV เลยนะครับทำให้การติดตั้งกล้องติดรถยนต์ของรุ่นนี้ จะยากกว่ารุ่นปกตินิดนึงนะครับ แล้วก็ต้องอาศัยการ ทำงานที่ค่อนข้างที่จะพิถีพิถัน เพราะว่า กลุ่มของรถ ยุโรปนะครับ ชิ้นส่วนอุปกรณ์ต่างๆเนี่ยถ้ารถมีอายุ 3-4 ปีขึ้นไปเนี่ย มันจะมีการแตกหักได้ง่าย ถ้าเรารื้อแล้วเราแกะมั่วซั่วหรือแกะแบบไม่สนใจอยากจะให้งานมันเสร็จเร็วๆ อันนั้นมันจะทำให้ชิ้นส่วนต่างๆ แตกเสียหายได้ ลูกค้า BMGT คันนี้นะครับ เป็น GT Series 5 เขาต้องการงานติดตั้งแบบเรียบร้อย และก็เลือกกล้อง 70mai A200 นะครับ ที่เป็นกล้องหน้าให้ความละเอียดแบบ Full HD และกล้องหลังก็ให้ความละเอียดแบบ Full HD เช่นเดียวกัน งานติดตั้งกล้องรถยุโรปหรือ BM คันนี้นะครับ ต้องทำด้วยความระมัดระวัง เนื่องจากรถมีอายุนะครับ พอเราขยับชิ้นส่วนต่างๆเนี่ย มันอาจจะมีการแตกหักเสียหายได้ ดังนั้นต้องค่อยๆทำแล้วก็ระมัดระวังถึงที่สุดเลยนะครับ การติดตั้งกล้อง ไม่ว่าจะติดตั้งกล้องรถรุ่นอะไรนะครับ ก็ระวังแล้ว แต่พอมันเป็นรถยุโรปหรือเป็นรถ BM รถเบนซ์เนี่ย ก็ต้องระวังเป็นอย่างมากนะครับ ยิ่งรุ่นที่เป็นรุ่นพิเศษต่างๆเนี่ย การติดตั้งก็จะยากขึ้นอีกนะครับ อย่าง BM ตัวนี้เป็น BM GT ซึ่งฝาหลังเนี่ยมันเปิดท้ายออกแบบ รถ SUV เลยนะครับ ก็ต้องวางแผนการเดินสายดีๆ จะขึ้นสายตรงไหน กล้องหลังจะติดยังไงไม่ให้มันขวางกับระบบนะครับ กล้องหน้าเราจะเก็บสายไว้ตรงไหน อันนี้ต้องค่อยๆทำสำหรับคนที่สงสัยว่าทำไมลูกค้าใช้ BM แต่ว่าเลือกกล้อง 70mai รุ่นเริ่มต้นเลยนะครับ การติดตั้งกล้องติดรถยนต์นะครับ เราติดตั้งกล้องตามความจำเป็นของลูกค้า ดังนั้นบางคนเขาขับรถแค่ตอนกลางวันใช้รถน้อย เขาก็จะใช้กล้องที่ save cost นะครับ ดังนั้นกล้อง 70mai A200 เนี่ยไม่ใช่ว่า มันประสิทธิภาพไม่ดีนะ มันเป็นกล้องที่ราคาไม่แพง จับต้องง่ายและประสิทธิภาพมันยังดีอีกด้วย ที่สำคัญตัว body วัสดุต่างๆ มันทำได้แบบกล้องรุ่นกลางหรือกล้องรุ่นท็อปเลย เราไม่ต้องห่วงเรื่องนั้นเลยนะครับ การใช้งานของกล้องง่ายมาก เพียงเราสตาร์ทรถกล้องก็ทำงานแล้วนะครับ บันทึกทั้งกล้องหน้าและกล้องหลังพร้อมกัน เราสามารถโหลดไฟล์ ดึงไฟล์ที่อยู่ในกล้องเข้าสู่สมาร์ทโฟนของเราได้เลยนะครับ ผ่านแอปพลิเคชัน 70mai เพียงง่ายๆเท่านี้ ไฟล์ที่อยู่ในกล้องก็จะถูกโหลดกลับมาอยู่ในมือถือของเราใช้เป็นหลักฐานต่างๆได้นะครับ เห็นไหมครับ การทำสายกล้องหลังเนี่ยเปิดทั้งหมด เดี๋ยวผมต้องขึ้นไปนั่งที่ส่วนของท้ายรถเพื่อเก็บสายนะครับ ตอนนี้เก็บสายไฟลงด้านล่าง และเดี๋ยวจะมีการเก็บสายกล้องด้านบนนะครับ ซึ่งมันเป็นตัว GT เนี่ย เราต้องค่อยๆทำแล้วค่อยๆเก็บสายขึ้นด้านบนนะครับ เนี่ยเข้าไปนั่งอยู่ท้ายรถละ และใช้เวลาอยู่ตรงท้ายรถเนี่ยค่อนข้างนานเพื่อให้การทำงานหรือการเก็บงานต่างๆเนี่ยสมบูรณ์ที่สุดนะครับ สำหรับรถ BMW นะครับ ก็รับติดตั้งกล้องได้ทุกชนิดนะครับ ที่สำคัญเราต้องดูว่ารถยังมีประกัน BSI อยู่หรือเปล่า ถ้ายังมีประกัน BSI อยู่ ศูนย์ยังห้ามนู่นนี่นั่นอยู่ เราก็จะติดตั้งแบบมาตรฐานก็คือใช้ช่องจุดบุหรี่หรือใช้ช่อง USB ที่ทาง รถเขามีมาให้นะครับ แต่ว่าขั้นตอนการเก็บซ่อนสายเนี่ยเราจัดการให้นะครับ รับรอง BMW ไว้ใจร้านเรานะครับ ลูกค้าที่สนใจติดตั้งกล้องแบบนี้นะครับ หรือเป็น BMW GT แบบนี้เลยนะครับ ก็สามารถนัดหมายติดตั้งกล้องได้นะครับ เราติดตั้งกล้องถึงบ้านนะครับ ไม่ว่าจะเป็นรถญี่ปุ่นรถยุโรปติดตั้งได้ทั้งหมดนะครับ แล้วเจอกันคลิปหน้า ขอบคุณครับ ที่อยู่ด้านหลังคลิปมีนะครับ แล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์กันด้วย ไปแล้วนะ ขอบคุณครับ